นิทานกุ๋งกิ๋งรักเพื่อน กุ๋งกิ๋งเบิกบานยิ้มแฉ่งผูกโบสีแดงน่ารักสดใส ร่าเริงยิ้มง่ายใจดี กุ๋งกิ๋งจึงมีเพื่อนรักมากมาย กุ๋งกิ๋งช่างเจรจาค้าขาจ้าจ๋าเวลาลงท้าย น้ำเสียงอ่อนหวานน่าฟังไม่แผดเสียงดังหรือพูดหยาบคาย เมื่อวานแม่ทำคุกกี้กุ๋งกิ๋งใจดีหอบมาถุงใหญ่ ชวนเพื่อนมากินด้วยกันเราป้องแบ่งกันและมีน้ำใจ เห็นเพื่อนขมักเขม้นรีบเก็บของเล่นที่วางทิ้งไว้ กุ๋งกิ๋งไม่ได้เล่นด้วยแต่เข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจ กุ๋งกิ๋งเห็นเพื่อนทะเลาะกันช่วยห้ามทันควัน โกรธกันทำไม เกี่ยวก้อยคืนดีนะจ๊ะ เป็นเพื่อนกันนะ ต้องรักกันไว้ เพื่อนแกล้งแลบลิ้นปลิ้นตา กุ๋งกุ๋งกิ๋งไม่ว่าใจเย็นเข้าไว้ นับหนึ่งถึงสิบเร็วพลัน กุ๋งกิ๋งอดกลั้นแล้วเดินหนีไป กุ๋งกิ๋งวิ่งไม่ระวังชนเพื่อนอย่างจังไม่ได้ตั้งใจ กุ๋งกิ๋งรีบกล่าวขอโทษ เพื่อนยิ้มไม่โกรธบอกให้อภัย เอ๊ะ กระเป๋าสตางค์สีฟ้าของเพื่อนนี่นาคงทำตกไว้ รีบเก็บกระเป๋าจากพื้นแล้วนำไปคืนเพื่อนแสนดีใจ เห็นเพื่อนซึมเศร้าสลดนั่งน้ำตาหยดร้องไห้เสียใจ กุ๋งกิ๋งรีบปลอบแล้วว่า โอ๋โอ๋เพื่อนจ๋า ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เพื่อนเพื่อนกุ๋งกิ๋งใจดีทุกวันจะมีขนมมาแบ่งให้ ปุยฝ้ายขนมปังกรอบ กุ๋งกิ๋งชอบชอบ ขอบใจจ้าขอบใจ กุ๋งกิ๋งน่ารักนิสัยดีจึงเป็นที่รักของเพื่อนมากมาย เล่นกับเพื่อนสุขหรรษาหัวเราะฮ่าฮ่าเริงร่าสบายใจ